ช่างรู้คู่บ้าน
นี่นะครับวันนี้เรามาต่อกันกับเวลาสมาร์ทโฮมนะครับกับทีมสร้างบ้านเย็นนะครับวันนี้มาต่อกับพี่สมพงศ์นะครับอ่ะกำลังสงสัยว่า มาถึงเนี่ยทำไม วงกบพี่เป็นเหล็กอันนี้ดูนะครับนี่ครับเป็นเหล็กหมดเลยนะครับหรือเขาไม่แกะออกนะครับฟังพี่สมพงศ์จากปากแกเองเลยว่าทำไมต้องใช้เหล็กแบบนี้ครับ
เหล็กนี้คือเหล็กกล่อง
ครับ
ขนาด3 นิ้ว
ครับ
มันจะเท่ากับขนาดของยูเฟรม
ครับ
ที่เราทำโฟม
ครับ
และการใช้เหล็กอะคือพื้นผิวของเหล็กมันจะเรียบ
ครับ
และราคามันใกล้เคียงกับไม้
ครับ
แล้วการทำบ้านจัดสรรเนี่ยมันต้องทำหลายหลัง
ครับ
เราต้องใช้ คุณภาพสินค้าแบบนี้คือต้องเป็นเหล็ก แล้วเราแกะออกมาทุกชิ้นส่วนมันแกะออกมาได้แล้วเราก็จะถอดเข้าไปประกอบอีกหลังหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
มันจะเป็นการรวดเร็วไม่เสียเวลา
ครับ
แต่ถ้าเป็นไม้พื้นผิวไม้หน้าไม่เรียบ เวลาเราถอดจิ๊กออกมาแล้วเนี่ย ไม้อะมันใช้ครั้งที่สองมันจะมีการเขาเรียกมีการโดนน้ำ
ครับ
ยืดมันจะยืดหดตัวมันจะมีการโก่งแล้ว
น้ำปูน ครับ
แต่เนี่ยเราใช้เหล็กคือทีเดียวครั้งเดียวแล้วเราก็จะถอดไปทำอีกหลังหนึ่งแบบนี้เลย
ครับ ครับ
รวดเร็ว
ครับ
แล้วก็ถามว่าต้นทุนก็พอกันกับไม้แหละครับ
นะครับ ครับเพราะมันใช้ซ้ำได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือต้องขอบคุณทั้ง เจ้าของบริษัทเวลาสมาร์ทโฮมหรือคุณเอี่ยวนะครับแล้วก็ พี่สมพงศ์เพราะว่าพี่สมพงศ์ต้องการทำแบบนี้ก็จริงแต่ถ้าเกิดเจ้าของบริษัทคุณเอี่ยวไม่โอเค
ครับ
ก็ทำไม่ได้
ไม่ได้
ต่อให้คิดมุมดีมีประโยชน์แต่ถ้าเกิด
ก็คือเจ้าของบริษัทอ่ะเขาเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
แล้วก็ความคิดเราอะมันไปด้วยกันได้
ครับ
คือผมต้องการความเร็วความแข็งแรง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เก็บไปใช้งานได้อีก
ครับ
มันก็เลยจะแกก็เลยว่า เออ พี่สมพงษ์อยากได้อะไร แกก็จะสั่งให้ตลอดในการทำงานเพื่อออกมารวดเร็วแล้วออกมาดี
ครับ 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 นะครับอ่ะนี่คือส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ที่เราอยู่กันหน้างานที่นี่นะครับแล้วก็ ไม่ได้ยินแต่เสียงผมนะครับทุกครั้งเวลาถ่ายคลิปไปหน้างานยังไงต้องมีหน้าผมอยู่ในคลิปเพราะท่านจะมั่นใจได้ว่านอกจากเสียงแล้วมีหน้าผมมาประเจิดประเจอจิ้มปั้นจิ้มปั้นเจออยู่เล็กๆน้อยๆในคลิปแล้วครับเพราะว่าทั้งหมดนั้นคือการทำคลิปแบบเรียวๆสดๆกันที่หน้างานทั้งหมดนี้นะครับผมมาตอนเช้าอาจจะคุยกันก่อนแต่จากการที่คุยนั้นครับคือสิ่งที่เราได้รับข้อดีแล้วก็ต้องขอบคุณพี่สมพงศ์นะครับที่มีหลายอย่างที่วันนี้ขออนุญาต เป็น original copy copy แนวทางแล้วก็ความคิดของพี่สมพงศ์ไปใช้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือ เป็นกาวน็อตทิ้ง คือเราทำน่ะ
ครับ
ในระบบของวิศวกรรม
ครับ
จะไม่มีรูอากาศอยู่ใต้เหล็กนี้เลยนะครับ
นี่เทเต็มเลย
รูนี้คือเราจะหยอดให้มันเต็มไม่มีรูอากาศเลยนะครับ
ครับ
มันจะเสมอกับเพจ
ครับ ครับ
ถ้าการมีรูอากาศไว้ข้างหน้าเหล็ก
ครับ
โครงสร้างจะเป็นสนิมได้
ครับอันนี้เขาเรียกว่าใช้
นี่คือนโยบายของบริษัทเลยว่าต้อง
ของ ครับ ให้เต็มครับ
ให้เต็ม
อันนี้คือการแก้ปัญหาระยะยาวเลยนะครับเพราะว่าการที่ใช้ปูน non-shrink grout เทนะครับทีนี้ปูน non-shrink grout ที่เทนะครับมันจะมีรุ่น บางรุ่นมันจะเทได้หนา3เซน5เซน7เซนแต่ละรุ่นมันจะมีความต่างกันนะครับแต่ว่าคุณเอี่ยวนั้นใช้ปูน non-shrink grout เทแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า grout หัวเสาจริงๆนะครับคือ grout ด้วยปูน non-shrink grout ทีนี้การ grout หลายหลายที่ท่านไปดูนะครับบางทีใช้ปูนอัดมันจะไม่เต็มอย่างที่พี่สมพงศ์บอกเลยนะครับแต่ที่นี่ทุกต้นเสาเลยนะครับสังเกตเนี่ยจะเนียบหมดนะครับ grout เต็มทุกหัวเสานะครับนั่นหมายถึงว่าปูน grout กับเหล็ก plate เนี่ยนะครับมันจะอยู่ติดกันนะครับแล้วก็ทุกหัวเสาเนี่ยก็จะมี plate รับโครงหลังคานะครับรับอาเสเพราะพอ plate รับอาเสแล้วก็มีเหล็กเชื่อมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ยินเสียงลั่นจากโครงหลังคาเนี่ยก็ จะน้อยลงนะครับแล้วก็อนุมีเหล็กยึดอันนั้นยึดไปเลยถูกไหมพี่ตรงหัวเสาเนี่ย
อันนี้คือการไม่ให้มันมีการบิดตัวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการกระพือของมุม
ครับ
ของแต่ละมุมจะมีทุกมุมครับต้องยึดทุกมุม
ครับ ฮะ ครับอันนี้ก็ อันนี้เป็นมันเป็นวิธีการทำงานนะครับแต่หลายที่ถ้าเราไปดูนะครับไม่เห็นนะครับแต่ทั้งหมดนี้คือต้นทุนหมดเลยนะครับ
ต้นทุน
และนี่คือการสร้างบ้านจัดสรรนะครับ
เหล็กหนา 3.2 ทุกตัวครับ
ครับ เหล็กเต็มใช่แกใช้เหล็กเต็มนะครับแล้วก็อันนี้คือมาตรฐานที่คุณเดียวใช้สร้างบ้านจัดสรรขายนะครับปกติบ้านจัดสรรส่วนใหญ่เขาจะเน้นต้นทุนต่ำแต่อันนี้เน้นคุณภาพเป็นหลักครับ
3.2 มิล ต้องดูว่าเวลาจุดเชื่อมต่อหรือการซับระหว่างมุม
ครับ ครับ ครับ
จะต้องมีเหล็กฉากมาเชื่อมซับ
ครับ
แรงทุกจุด
ครับโน่นเหล็กฉากจะอยู่ข้างบนนะครับอาจจะมองอันนี้นี่มุมมองมุมนี้
ต้องเชื่อมเสริมครับ
นี่ครับจะมีเหล็กฉากเข้าทุกด้านนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งมาประกอบให้ท่านดูนะครับมีเหล็กเชื่อมเสริมและท่านสังเกตนะครับเวลาแกะแบบมาเสาทุกต้นเนี่ยจะเนื้อเต็มนะครับหลายที่นะครับเราจะเจอโพรงอากาศโพรงรังผึ้งนะครับแต่ที่เนี่ยจะเต็มถือว่า อาจจะไม่ร้อยนะครับเพราะเป็นเรื่องปกติแต่ถือว่าเกิน 95% นะครับที่โพรงพวกนี้จะไม่มีนะครับอ่ะมีอะไรที่อยากจะ เขาเรียกว่าจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้สร้างบ้านหลังนี้เนี่ยต้นทุนสูง เพราะเน้นคุณภาพเป็นหลัก
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นบ้านจัดสรรแต่คุณภาพ
ก็คือเจ้าของโครงการเฒ่าแก่ผมเขาเน้นว่าหนึ่งการสร้างบ้านมันอยู่นาน
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งการสร้างบ้านเราต้องรับประกันสินค้าคุณภาพที่เราสร้าง
ครับ
ก็คือเราสร้างออกมาแล้วมันติดตลาดเนี่ยคนเขาก็จะบ้าน
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ว่าเราซื้อปุ๊บแล้วเราจะเปลี่ยนมันง่ายๆเราต้องอยู่กับมันนานหลายสิบปีหลาย20 ปี
ครับ
องค์ประกอบทุกชิ้นส่วนก็คือต้องเอาใจใส่นิดนึง
ครับ นะครับอ่ะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้รับจากพี่สมพงษ์ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งมาเจอกับพี่สมพงษ์ครั้งแรกนะครับเอาจริงๆกับคุณเหี่ยวนะครับ บริษัทเวลาสมาร์ทโฮมเนี่ยเราคุยกันมาตั้งแต่ก่อนโควิดจนถึงวันนี้ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยครับคุยกันแต่ทางโทรศัพท์แต่ทุกวันนี้นะครับนี่ครับขอแนะนำครับบริษัทเวลาสมาร์ทโฮมนะครับก็เป็นบริษัทที่รับสร้างบ้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ ท่านที่อยู่ในภาคอีสานนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์หรือขอนแก่นใกล้เคียงแล้วต้องการทีมตั้งแต่ออกแบบพร้อมก่อสร้างครบวงจรนะครับเวลาสมาร์ทโฮมสามารถรองรับได้นะครับแต่ก็จะทำตามคิวนะครับใครสนใจก็สามารถสอบถามมาที่เบอร์ผมได้นะครับเดี๋ยว ผมอาจจะมีเบอร์คุณเอียวแต่จำเบอร์ไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะผมไม่ได้รับเหมานะครับ สามารถติดต่อที่ผมได้ 0917893563 นะครับอ่ะอันนี้คือช่องทางลองไปปิดท้ายอ่ะพี่สมพงษ์มีอะไรอยากจะฝากครับ
ก็คือว่าถ้าจ้างบริษัท เวลาสมาร์ทโฮมรับเหมานะครับก็คือหนึ่งเจ้าของโครงการ
ครับ ครับ
จบปริญญาโทวิศวะโยธาครับ
ครับ
เถ้าแก่ผมจบปริญญาโท
ครับ ครับ
วิศวะ
ครับ
โยธาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่แกทำงานคือแกเน้นคุณภาพ
ครับ ครับ
ให้กับคนว่าจ้าง
ครับ
ให้กับคนซื้อ
ครับ
ก็ฝากผลงานด้วยนะครับว่าการสร้างการทำเนี่ย
ครับ ครับ
รายละเอียดมันถูกใจ กับคนซื้อไหมคนพอใจ
ครับ
ในความมั่นคงแข็งแรงของสินค้าไหม
ครับ ครับ ผลงานคุณภาพถูกใจผู้ซื้อหรือเปล่าอันนี้ผมตอบไม่ได้
ครับ
แต่เอาแน่ๆวันนี้สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่ตอนนี้ถูกใจผมช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานแน่นอนนะครับที่เห็นเนี่ยหลายอย่างเนี่ยผมขออนุญาต ก๊อปปี้วิธีการเคล็ดไม่ลับของพี่สมพงษ์ไปใช้แล้วก็เครดิตทั้งหมดในการนำไปใช้นะครับต้องบอกว่าเป็นการนำสิ่งที่พี่สมพงษ์ทำไปต่อยอดนะครับผมไม่ได้คิดเอง
ครับผม ครับ
แต่เป็นการนำสิ่งที่พี่สมพงษ์ใช้นั้นแหละครับไปต่อยอดนะครับขอบคุณพี่สมพงษ์มากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งวันนี้นะครับช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับไปหน้างานที่ไหนนะครับแล้วก็หน้างานนั้นนะครับที่เน้นคุณภาพเราก็จะ
ครับขอบคุณครับ
นำมาถ่ายทอดแล้วก็ต่อยอดให้กับทุกท่านที่ติดตามกันนะครับวันนี้นะครับอยู่กันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ผมได้นะครับ 0917893563 หรือ Line แอดสัญชัยครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา